แล้วก็ยังพบว่าที่สำคัญนะครับ พบว่ายังมีงบประมาณที่ยังเหลืออยู่นะครับ ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็การเบิกจ่ายที่ บาง รายการที่ต่ำมาก แต่ว่า ทั้งทั้งที่ ยังมีพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องแรงงานตามมาตราสามสิบสามนะครับ หรือแม้กระทั่งพี่น้องที่ ทำอาชีพกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นพวกที่เปิดผับบาร์หรือว่านักดนตรีกลางคืนก็ตามนะครับ ยัง ไม่ได้รับการเยียวยา และยังไม่ได้มีมาตรการอะไรที่สถานจะสามารถทำให้พวกเขานั้นประกอบอาชีพได้ นะครับ ทั้งทั้งที่เงินกู้เนี่ยเรากู้มามันมีดอกเบี้ย ดอกเบี้ยมันก็ประเทศจะต้องเสียดอกเบี้ยที่มันเดินไปทุกวันนะครับ แต่ว่ายังมีประชาชนที่เขายัง ไม่ได้รับการเหลียวแล แล้วก็เขากำลังลำบากไม่มีข้าวกิน นะครับ แต่ว่ารัฐบาลก็ยังปล่อย ให้ตรงนี้เนิ่นนานและล่าช้าออกไป ผมในฐานะที่เป็นกรรมาธิการวิสามัญติดตามเงินกู้ทั้งสามฉบับนี้ จะนำเรื่องนี้เข้าไปในกรรมาธิการ เพื่อ นำเสนอให้ท่านประธานและกรรมาธิการทุกท่านช่วยกันหาแนวทางในการที่จะเยียวยาพวกเขาอย่างไร และจะหาแนวทางให้พวกเขานั้นได้กลับมาประกอบอาชีพเพื่อประคองชีวิตของพวกเขาในยามที่วิกฤตนี้อย่างไรครับ ขอบคุณครับ